เย้ ตอนนี้นะคะ ออนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี วันนี้นะคะ ออนจะมาแนะนำคาเฟ่นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาเที่ยวก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ออนกำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ ที่จอดรถเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เราจอดรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ที่ออนเดินสั่งน้ำมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้มามุมเช็คอินที่แรกของสถานที่นี้ก็คือตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวออนจะขึ้นภาพไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวออนจะพาเพื่อนๆข้ามสะพานไปดูบรรยากาศรอบนอกกันนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ เวลาเพื่อนเดินขึ้นสะพานนะคะ ก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าสะพานค่อนข้างที่จะลื่นมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามหรือเช็ค location ทางเพจร้าน The Aileen cafe ได้เลยนะคะ เดี๋ยวออนจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโออันนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดติดตามกดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะ อาจจะมีคลิปดีๆให้กับเพื่อนเพื่อนอีกมากมายนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย